วันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 ตำรวจศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ ตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ เข้าจับกุมนายชัยณรงค์ นาคศรีสุข ผู้ต้องหาหลอกกู้เงินออนไลน์ หลังผู้เสียหายถูกหลอกให้โอนเงินรวม 629,310 บาท จากการสืบสวนพบผู้ต้องหามีประวัติฉ้อโกง 14 คดี และมีหมายจับค้างอีก 8 หมาย ใช้บัญชีม้าเป็นช่องทางรับเงิน ก่อนถอนเงินสดตามตู้ ATM ในจังหวัดเชียงใหม่ โดยมีภาพวงจรปิดยืนยันชัดเจน เจ้าหน้าที่ตำรวจนำกำลังตรวจค้นคอนโดวันพลัส7ยอด พบผู้ต้องหาตรงตามหมายจับ พร้อมยึดของกลาง 22 รายการ ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนำส่งดำเนินคดีต่อไป